สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูน วันนี้ก็จะมาแกะเครื่องวิเคราะห์ครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ Hybrid Solar Inverter อี เอ็กซ์ Pro Series ครับของยี่ห้อ Anern ขนาด หนึ่งหมื่นสองร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้หน้าตาเหมือนกับรุ่น แปดพันสองร้อย วัตต์ ดูโดยรวมแล้วนะครับเหมือนกันทุกอย่าง เป็นของคุณสุรชัยนะครับกทม อาการเบื้องต้นนะครับทราบมาว่ามีกลิ่นไหม้นะครับ ในขณะที่เครื่องบายพาสตอนกลางคืนนะครับ ก็มีแกะดูเห็นรอยไหม้อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ขึ้นโค้ด ศูนย์เก้า ก็สอบถามเข้ามานะครับว่าอาการแบบนี้เคยซ่อมไหมครับ ซ่อมมาเยอะนะครับสำหรับรุ่น แปดพันสองร้อย และก็รุ่น สิบจุดสอง ช่วงหลังๆนะครับไม่ค่อยจะได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่างานซ่อมค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เวลาลงคลิปงานซ่อมเมื่อไหร่นะครับ งานก็จะเข้าเรื่อยๆนะครับรวมไปถึงงานติดตั้งอะไรต่างๆข้างนอกนะครับ ถ้าอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะครับ ก็จะทำคลิปไว้นะถ้างานนั้นนะครับที่รับไว้ไม่ด่วนเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นงานด่วนมันจะยุ่งนิดนึงนะครับ ไหนจะติดตั้งไหนจะถ่ายคลิปนะครับ มันจะยุ่งยาก เอาละเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับสำหรับเครื่องนี้อาการขึ้นโค้ด ศูนย์เก้า นะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคุณปอภูวดลนะครับ ที่เป็นภาระในการจัดซื้ออะไหล่ในรุ่น แปดพันสองร้อย มาให้นะครับ สั่งมาเผื่อเยอะแยะมากมายเลยสำหรับเครื่องนี้นะครับ แจ้งมาว่าใช้มาได้หนึ่งเดือนครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย พอมีวันหนึ่งนะครับ เครื่องบายพาสนะแล้วก็เปิดทิ้งไว้นะครับ ที่จริงมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อยู่ดีๆก็มีกลิ่นไหม้ อาจจะมีเสียงระเบิดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยินครับ มาแกะดูที่ฝาครอบนะครับ พลาสติกที่ครอบ บังคับทิศทางลม มีรอยไหม้แบบนี้นะครับ ก็คือภาค ดี ซี to ดี ซี ครับ ระเบิดแน่นอนจุดนี้นะครับ แล้วก็ส่วนมากนะครับ ก็จะมีในด้านภาคอินเวอร์เตอร์นะครับ หรือว่า ดี ซี to เอ ซี ที่ช็อตนะครับ ถ้าตัวนี้ช็อตนะครับ ชุดนี้ช็อต ก็จะพาชุด ดี ซี to ดี ซี ไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันดันไปไหนไม่ได้นะครับ ดันไฟเข้าไม่ได้นะสำหรับรุ่นนี้ดูที่ฟิวส์ครับ ไม่มีแล้วนะครับ ก็เหมือนการต่อตรงเลยครับ เอาเหล็กมาพาดแบบนี้เลย ถ้าจะให้มันขาดคงไม่ขาดละมั้งครับ ปิ้นน่าจะขาดไปก่อน ส่วน วงจรต่างๆนะครับด้านในก็จะเหมือนกับรุ่น แปดพันสองร้อย ครับไม่ว่าจะเป็น พวก ขดลวดอะไรต่างๆนะครับจะเท่ากันเลยแล้วก็ในด้าน Boost Buck Converter ครับ ก็ดูเหมือนจะเหมือนกับของรุ่น แปดพันสองร้อย ครับแต่ ไอ จี บี ที น่าจะเป็นเบอร์ที่สูงกว่าครับเพื่อรับแรงดัน และกระแสที่สูงขึ้นครับ สำหรับสเปคเครื่องก็บอกว่าเป็นรุ่น Anerax Pro หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ ครับ พี วี Input Nominal อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ โวลต์นะครับแรงดันที่ทำงานได้ดีอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ สูงสุดได้ที่ ห้าร้อย โวลต์นะครับแล้วก็เริ่มต้นที่ เก้าสิบ จนถึง สี่ร้อยห้าสิบ กระแสที่รับได้สูงสุดที่ ยี่สิบเจ็ด แอมป์นะครับ ก็ต่อได้ที่ สอง สตริง วัตต์ของแผงโดยรวมนะครับรับได้ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย วัตต์นะครับ ในขณะที่ดูโดยผิวเผิน ด้านบนปริ้นครับแบบนี้ก็เหมือนจะ ไม่มีอะไรเสียหายมากครับ มาดูจุดที่ออกอาการให้เห็นเลย นี่นะครับ ระเบิดเถิดเทิงถ้าแบบนี้นะครับไปทั้งหมดแน่นอน เท่าที่ดู ก็เป็นเบอร์มาตรฐานนะครับเบอร์นี้มี เอ็น ซี อี พี หนึ่งห้า ที หนึ่งสี่ ครับเบอร์นี้ก็สต็อกไว้เยอะเหมือนกันเป็นเบอร์แท้ที่มาจากโรงงานนะครับ แต่ ในเครื่องก็เป็นเบอร์แท้อยู่แล้วนะครับทำไมถึงพังมันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าภาค เอ็ม พี พี ที แล้วก็ภาค ดี ซี ทู เอ ซี ใช้เบอร์อะไรนะครับ ใช้เบอร์ เจ ที ศูนย์ เจ็ด ห้า เอ็น ศูนย์ หก ห้า ดับเบิลยู อี ดี ครับ ตัวนี้ของแท้ตัวหนึ่ง เกือบสามร้อยบาทนะครับต่อหนึ่งตัว มีรอยร้าวด้วยครับแบบนี้เสียแน่นอนใช้เบอร์เดียวเหมือนกันทั้งหมดเลยนะทางสองฝั่งฝั่งละเก้าตัวก็รวมกันเป็นสิบแปดตัวพอดีครับดูที่ขาก็รู้นะครับ นี่ครับ สำหรับไดโอด ultrafast นะครับใช้สองตัวเหมือนกันขนานกันครับ ไดโอด ultrafast เป็นไดโอดที่รองรับกระแสสูง แล้วก็ความถี่สูงด้วย สำหรับด้านใต้จะเห็นว่าเป็นอะไรตัวใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวไดโอดนะครับนะเป็นตัวใหญ่ๆแต่ opto นะครับเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะ opto หกขานะใช้ตัว C ตัวใหญ่ เดี๋ยวลองตรวจเช็คดู ทางด้าน ดี ซี ทู ดี ซี ในด้าน ดี ซี ทู เอ ซี แล้วก็ เอ็ม พี พี ที ชาร์จนะครับ นะด้านล่างทำงานร่วมกันหมดเลย ตรวจเช็คแล้วนะครับ โดยการใช้ทั้งมิเตอร์เข็มนะครับ แล้วก็ Component Tester ไล่ตรวจเช็คดูไม่เหลือนะครับ ไม่เหลือเลย ยี่สิบ ตัว กับ MOSFET แล้วก็ในด้าน ดี ซี to เอ ซี ไล่วัดในวงจรแล้วนะครับ ช็อตไปทั้งหมดที่ สิบ ตัวครับ ก็จะมีชุดสวิตช์อยู่นี่ สอง ตัวนะครับ ทุกตัวมันขนานกันอยู่นะครับ อันนี้ต้องลุ้นกันอีกทีว่าถอดออกมาวัดข้างนอกครับ มันจะมี อาการเสียหรือเปล่านะครับ จะเห็นว่ามีตัว อาร์ นะครับ ค่ายืดครับ สีดำๆแบบนี้อยู่ครับ ค่อนข้างจะแกะยากเลยทีเดียวสำหรับอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ เดี๋ยวต้องประเมินราคาให้คุณลูกค้าก่อนครับ นี่เห็นเห็นเลยนะครับ แตกห้าแบบนี้เลย นี่ สิบตัวครับ ไอ จี บี ที สิบตัว แล้วก็ MOSFET อีก ยี่สิบ ตัว ยังมีชุดไดโอดครับ แล้วก็ตัวไดตัวเล็กๆฮะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า จะเห็นว่า ไอ จี บี ที จะอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์ ยี่ห้อนี้ครับรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่น แปดพันสองร้อย หรือว่ารุ่น สิบจุดสอง นะครับ ผมเจอปัญหาแล้วนะครับว่าทำไมถึงเสียหลายตัวเลยครับที่ส่งเข้ามาแก้ปัญหา ที่ต้นเหตุแล้วนะครับ ก็จบทุกรายนะครับ ตั้งแต่ซ่อมไปก็ประมาณผ่านมาเดือนกว่าๆครับ ยังไม่เห็นเจอปัญหาอะไรครับสำหรับอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ฮะถ้ามาจากโรงงานอาจจะมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับ ในด้านการขนส่ง แล้วก็ในด้านการประกอบครับ ก็ไม่อยากจะว่าอะไรให้ใครสักเท่าไหร่นะครับ คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ครับ เอาละเครื่องนี้ต้องประเมินราคาครับค่าซ่อมให้คุณลูกค้าก่อน เนื่องจากว่าเสียเยอะมากครับ ไม่รู้เขาจะสู้ราคาหรือเปล่า บอกตรงๆนะครับ ถ้าค่าซ่อมประมาณ สี่ห้าพัน นะครับ ผมไม่ซ่อมนะครับ แบบนี้ ถือว่าไม่คุ้มแน่นอนครับ ใช้เวลาในการถอดยากมาก ถ้าหาช่างที่รับซ่อมแล้วก็ราคาถูกกว่านี้ได้ก็เชิญนะครับ มันยากจริงๆบอกตรงๆ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยน ไอ จี บี ที แล้วก็ MOSFET เสร็จแล้วก็ใช้ได้เลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวต้องถอดออกทั้งหมดนะครับ ถอดออกทั้งหมดทั้งซิงค์ เพื่อตรวจเช็คภาคจ่ายไฟนะครับ ทางด้าน switching หลักแล้วก็ switching ที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่า แล้วก็ไล่วัดสัญญาณนะครับ ว่าสัญญาณมาครบหรือเปล่านะครับ ทั้งสองด้าน บอร์ดดีหรือเปล่านะครับ บอร์ด ซี พี ยู ถ้าตรวจเช็คแล้วสัญญาณไม่มาก็คือ เป็นงานช้างแล้วครับ สำหรับอาการแบบนี้นะครับก็ให้อยู่ที่ เจ็ดสิบ สามสิบ ละกันนะครับ โอกาสที่จะซ่อมได้อยู่ที่ เจ็ดสิบ ครับ สามสิบ ก็เผื่อไว้ แล้วก็ถ้าซ่อมไม่ได้นะครับ ก็ขอคิดค่าเสียเวลานะครับ สัก สี่ห้าร้อย ละกันครับ ส่วนอะไรที่เปลี่ยนไปก็จะถอดออก เท่าที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่เคยเห็นมันเสียอะไรประมาณนี้นะครับ จะเสียก็ประมาณสองคู่นะครับ อันนี้เสียไปทั้งหมดเลยสิบตัว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันครับ ต้องค้นหาต้นตอนะครับ ต้น ก็ต้น ก็ต้องค้นหานะครับ ต้นตอที่ทำให้เครื่องพังครับ ทั้งที่อยู่ในโหมด บายพาสด้วยซ้ำนะครับ เอาละก็บ่นๆให้ฟังขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ สวัสดีครับ